สวัสดีวันอังคารค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องศูนย์กับการบวกกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องใหม่กันดีกว่าค่ะ ใครพร้อมแล้วไปกับครูเบียร์เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือเรื่องการบวกจำนวนเดียวกันค่ะ โดยจุดประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวนเดียว 2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 10 ได้ค่ะเด็กๆใครอยากเรียนเรื่องนี้แล้ว แต่ก่อนเรียนครูเบียร์ขอทบทวนเรื่องเก่าก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันค่ะ จากเมื่อวานใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องศูนย์กับการบวกไป 0บวกกับจำนวนใด ๆ ก็จะเท่ากับจำนวนนั้น หรือจำนวนใด ๆ บวกกับ 0 ก็จะเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันดีกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ 1 0 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยคะเด็กๆ 0 มันบวกกับ 7 คำตอบคือ 7 นั่นเอง เพราะ 0 บวกกับจำนวนใดก็เท่ากับจำนวนนั้น ง่ายๆมากเลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 5 บวกกับ 0 เด็กๆตอบครูไปเลยค่ะ 5 บวกกับ 0 ก็จะเท่ากับ 5 นั่นเอง ข้อ 3 0 บวกกับ 8 0 บวกกับ 8 พอเด็กๆเห็นโจทย์ก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะคำตอบนั่นก็คือ 8 นั่นเอง ข้อที่ 4 0 บวกกับ 6ตอบครูไปแล้วใช่ไหมคะคำตอบคือ 6 นั่นเอง และข้อที่ 5 3 บวกกับ 0ก็จำนวนใดๆบวกกับ 0 ก็เท่ากับจำนวนนั้น มันจึงตอบ 3 เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนกันต่อดีกว่าค่ะ 0 กับการบวกใช่ไหมคะจำนวนใดบวกกับ 0 หรือ 0 บวกกับจำนวนใด ผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองค่ะถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเรียนเรื่องใหม่กันดีกว่าค่ะเด็กๆ เรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องการบวกจำนวนเดียวกันนะคะ ตัวอย่างที่1เด็กๆดูรถจักรยาน2คัน มีล้อคันละ2ล้อ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้ายังไม่คล่องใช่ไหม เด็กๆนับล้อจักรยานก็ได้ 1 2 3 4 2บวก2จึงเท่ากับ 4 มีล้อทั้งหมด 4 ล้อนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่2กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่2แมงมุม1ตัว มีขาข้างละ4ขา เราอยากรู้ว่าแมงมุมเนี่ยมันมีขาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะข้างละ4นั่นก็คือ4บวก4เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้ายังไม่คล่องอ่ะลองนับขาเจ้าแมงมุมก็ได้1 2 3 4ได้แถบหนึ่งแล้วใช่ไหมนับต่อเลย5 6 7 8 4บวก4จึงเท่ากับ8แมงมุมมีขาทั้งหมด8ขาบางคนก็ไม่ต้องดูภาพแล้วนับแล้วใช่ไหมคะบางคนก็บวกคล่องแล้วก็ขอชื่นชมด้วยค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจฝึกบวกกันบ่อยๆเราจะได้เก่งกันนะคะ เรียนกันแล้วเราก็ต้องทำการบ้านใช่ไหมคะการบ้านวันนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า54แบบฝึกหัดที่ 2.5 การบวกจำนวนเดียวกันโดยโจทย์ข้อ 1 เขาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกของจำนวนที่เท่ากันข้อ 1.1 ครูเบลมีตัวอย่างเด็กๆเห็นคู่อะไรคะช้อนส้อมคู่ละ2ใช่ไหมคะ2บวก2เท่ากับ เราเรียนในตัวอย่างไป2บวก2เท่ากับ4นั่นเองค่ะข้อต่อไปเด็กๆก็ทำเองลองฝึกบวกจำนวนเดียวกันเองแล้วจดจำด้วยนะคะในครั้งต่อไปเราจะได้ จำได้และก็ตอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะการบ้านแบบฝึกหัดหน้า 55 ข้อ 2 เขาให้เราหาผลบวกเด็กๆก็หาผลบวก 2.1 ครูเบลมีตัวอย่างเด็กๆเห็นวงกลมสีดำใช่ไหมคะ2กับวงกลมสีขาว2 2บวก2เท่ากับ เด็กๆก็สามารถนับก็ได้หรือใครคล่องแล้วก็สามารถตอบครูเบลได้เลย2บวก2เท่ากับ4นั่นเองค่ะ เราทำการบ้านแล้วนะคะวันนี้ครูเบลมีการ์ตูนเจ้าแกละมาฝากเด็กๆจะทำให้เด็กๆเข้าใจเรื่องการบวกจำนวนเดียวกันมากขึ้นค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูการ์ตูนเจ้าแกละกันเลยค่ะ
6 บวก 7ได้เท่าไรเจ้าแกละ
เออ เท่าไหร่นะ ฮะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแกล้งกันอยู่ได้เจ้านี่
นี่เจ้าแกละ ตกลงเธอจะคิดอีกนานไหม ตอบมาได้เท่าไหร่
เฮ้ย คิดไม่ทันแล้วมั่วเอาแล้วกัน11ครับคุณครูระเบียบ โอ๊ยอุ้ย
สอนวิธีคิดเลขไปหลายครั้งแล้วทำไมคิดไม่ได้สมองเธอช้ามากเลยนะ6 บวก 7ได้เท่าไหร่
6 บวก 7 13ค่ะ โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเนาะ
เยี่ยมเลยโอ้ ถ้าเจ้าจุกไม่มาแกล้งนะฉันต้องตอบได้แน่ๆ
เจ้าแกร่เอ้ย เอ็งเป็นอะไรถึงได้มานั่งน้ำตาตกตรงนี้เหรอเหรอ ไปชกต่อยกับใครมาสิท่า
เปล่าครับยายเมา
แล้วเอ็งร้องไห้ทำไมล่ะ
ผมอยากเรียนเก่งครับยาย
หืม ถ้าอยากเรียนเก่งก็ขยันเรียนสิเจ้าแกร่เอ้ย
ขยันเรียนอย่างเดียวไม่พอหรอกต้องมีอภินิหารช่วยถึงจะเก่งที่สุดเก่งกว่าทุกคนในชั้นด้วย
<laughs> เอ็งจะไปเอาอภินิหารมาจากไหนฝันเฟื่องไปแล้วไอ้หนู เออ ยายรู้มาจากชาวบ้านแถวนี้ว่ามีฤาษีตนหนึ่งมีอิทธิฤทธิ์มาก เจ้าลองไปหาสิบางทีท่านอาจจะช่วยให้เจ้ามีอภินิหารตามที่เจ้าต้องการได้ แต่ฤาษีตนนี้เนี่ยอยู่ไกลต้องเดินข้ามภูเขาไป10 ลูกแน่
จริงเหรอยายไม่ได้โม้นะ
<laughs> ข้าก็ไม่รู้ว่ามีจริงไหมเพียงแต่ได้ยินเขาพูดต่อๆกันมาเท่านั้นเอง
แล้วผมจะต้องไปทางไหนล่ะครับยาย
อืม
<laughs> งั้นผมกลับบ้านก่อนนะยายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับหลวงปู่ท่านเป็นฤาษีที่มีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมครับ
หืม โอ้ยใครบอกเจ้าละเจ้าหนู
ยายเมาครับ
ข้านะไม่มีอิทธิฤทธิ์ดังที่เจ้าเข้าใจ ข้าเป็นผู้บำเพ็ญตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเท่านั้นเองเจ้าจะมาบำเพ็ญตนกับข้าไหมล่ะ
เฮ้ย ไม่ละครับผมจะกลับแล้ว
อ้าวแล้วเจ้ามาหาข้าทำไมล่ะ
ผมอยากมีอิทธิฤทธิ์เพื่อจะได้เรียนเก่งๆครับ
อุ้ยแค่ขยันเรียนก็เก่งแล้ว
ผมก็ขยันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เก่งที่สุดในชั้น
เอา แล้วปัญหาของเจ้ามันคืออะไรกันล่ะ
ผมอยากบวกเลขเก่งครับชนิดที่ว่าครูถามปุ๊บก็ตอบได้ปั๊บเลย เหมือนมีอภินิหารช่วยเลยครับหลวงปู่
โเฮ้ยขำกิ้งเลยเนี่ย ไอ้เจ้าหนูนี่สงสัยจะดูการ์ตูนมากไปนะ อุ้ย
งั้นผมลาแล้วครับบายครับ
เอ๊ะแต่เอ๊ะข้าว่าข้ามีวิธีคิดที่ใหม่และดีแต่เป็นความลับนะ
อ๋อ จริงเหรอครับไหนไหนเป็นยังไงอะ
การบวกเลขแบบนี้เรียกว่าการบวกเลขแบบเสรีรมด้วยนิ้วมือจะบวกเลขได้แบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ข้าจะถ่ายทอดให้เจ้าเอาไหมล่ะ
เอาครับ
เอาละเริ่มเรียนได้ทำมือตามข้านะ เอา1 อา2 สะ3อะ4 5แล้วก็6เจ้าจะเห็นว่ามีนิ้วปลอมที่หลังฝ่ามือ5นิ้วนะ นับรวมกับที่ชูนิ้วก็เป็น6
ครับ อ๋อเป็นงี้นี่เองอะ
อ่ะ7 8 9และก็10ต่อไปข้าจะทำมือแล้วให้เจ้าตอบว่าเป็นเลขอะไรนะ
4ครับ
ดีถูกต้อง
1ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ผิดแล้วเจ้าต้องนับนิ้วปลอมรวมเข้าไปด้วยเห็นไหมซึ่งจะได้6นะเจ้าแกละ
โอ้ย
อ่ะ นี่เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อ9ครับ
โอ้โหกว่าจะเสร็จนับแบบนี้ช้าไปเจ้าต้องท่องจำให้ได้มามั่วนิ่มนับแบบนี้ไม่ทันชาวบ้านเขาหรอก เจ้าจะต้องฝึกซ้อมให้ได้เร็วกว่านี้
เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คราวนี้ข้าจะสอนเพลงให้ เจ้าต้องเต้นและร้องตามข้านะ เนื้อเพลงที่หนึ่งการบวกหน้ามือกับหน้ามือ 1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8 1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8เนื้อเพลงที่สองการบวกเลขหลังมือกับหลังมือ 6 บวก 6ได้12 7 บวก 7ได้14 8 บวก 8ได้16 9 บวก 9ได้18 6 บวก 6ได้12 7 บวก 7ได้14 8 บวก 8ได้16 9 บวก 9ได้18เนื้อเพลงที่สามการบวกหลังมือกับหน้ามือ 6 บวก 1ได้7 6 บวก 2ได้8 6 บวก 3ได้9 6 บวก 4ได้10 7 บวก 1ได้8 7 บวก 2ได้9 7 บวก 3ได้10 7 บวก 4ได้11 8 บวก 1ได้9 8 บวก 2ได้10 8 บวก 3ได้11 8 บวก 4ได้12 9 บวก 1ได้10 9 บวก 2ได้11 9 บวก 3ได้12 9 บวก 4ได้13 6 บวก 1ได้7 6 บวก 2ได้8 6 บวก 3ได้9 6 บวก 4ได้10 7 บวก 1ได้8 7 บวก 2ได้9 7 บวก 3ได้10 7 บวก 4ได้11 8 บวก 1ได้9 8 บวก 2ได้10 8 บวก 3ได้11 8 บวก 4ได้12 9 บวก 1ได้10 9 บวก 2ได้11 9 บวก 3ได้12 9 บวก 4ได้13 4 บวก 4ได้เท่าไหร่
อยู่ในเนื้อเพลงที่หนึ่งนี่นา4 บวก 4ได้8ครับ
8 บวก 8ได้เท่าไหร่
อ่ะนี่ก็อยู่ในเนื้อเพลงที่สองใช่แล้ว8 บวก 8เป็น16ครับ
2 บวก 4ล่ะได้เท่าไหร่
2 บวก 4อ๋อ6ครับ
ดีแล้วนี่ล่ะ7 บวก 6ได้เท่าไหร่
อ๋อ13ครับ
ดีมากเอาละ8 บวก 4คือ
แหมแทบไม่ต้องคิดเลยอยู่ในเนื้อเพลงที่3นี่เอง8 บวก 4ได้12ครับ
เยี่ยมมากเจ้าสำเร็จหลักสูตรของข้าแล้วทีนี้ก็จงกลับไปเรียนได้
<laughs> ขอบคุณมากครับหลวงปู่
ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรเจ้าแกละ <laughs> โดนตีอีกแน่ๆเจ้าแกละเอ้ย
ข้อ1ตอบ12ข้อ2ตอบ13ข้อ3ตอบ13ข้อ4ตอบ7ข้อ5ตอบ15
โอ
โอ้้
อะไรกันเนี่ยเจ้าแกละทำไมคิดเลขได้เร็วอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ วันนี้เธอเก่งมากเลยนะครูจะให้เธอเป็นตัวแทนชั้นป.1 ไปแข่งขันกับโรงเรียนทั่วประเทศในวันศุกร์นี้
ได้ครับคุณครู แกละเธอทำยังไงถึงได้คิดเลขเร็วสอนให้เราหน่อยสิ ใช่ใช่ใช่สอน
ใช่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 
ใช่ใช่
ให้เราหน่อยนะนะ
สอนให้พวกเราด้วย
สอนให้พวก
สอน
นะ
เราด้วย
ให้
นะ
นะ
เราด้วย
นะนะ
สอนให้พวกเราด้วยนะนะ
นะสอนให้เราก่อนได้ไหมนะนะนะ
อยากรู้
นะ
ได้สิแต่ต้องเป็นความลับนะ มีข้อแม้ว่าห้ามชวนเจ้าจุกมานะโอเคไหมได้
ได้
ได้
เลยได้
เลย
เลย
สิ
ได้เลยได้เลย
เอาละทุกคนร้องและเต้นตามเรานะ เนื้อเพลงที่1การบวกเลขหน้ามือกับหน้ามือ
1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8 1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8
เนื้อเพลงที่2การบวกเลขหลังมือกับหลังมือ
6 บวก 6ได้12 7 บวก 7ได้14 8 บวก 8ได้16 9 บวก 9ได้18 6 บวก 6ได้12 7 บวก 7ได้14 8 บวก 8ได้16 9 บวก 9ได้18
เนื้อเพลงที่3การบวกเลขหลังมือกับหน้ามือ
6 บวก 1ได้7 6 บวก 2ได้8 6 บวก 3ได้9 6 บวก 4ได้10 7 บวก 1ได้8 7 บวก 2ได้9 7 บวก 3ได้10 7 บวก 4ได้11 8 บวก 1ได้9 8 บวก 2ได้10 8 บวก 3ได้11 8 บวก 4ได้12 9 บวก 1ได้10 9 บวก 2ได้11 9 บวก 3ได้12 9 บวก 4ได้13 6 บวก 1ได้7 6 บวก 2ได้8 6 บวก 3ได้9 6 บวก 4ได้10 7 บวก 1ได้8 7 บวก 2ได้9 7 บวก 3ได้10 7 บวก 4ได้11 8 บวก 1ได้9 8 บวก 2ได้10 8 บวก 3ได้11 8 บวก 4ได้12 9 บวก 1ได้10 9 บวก 2ได้11 9 บวก 3ได้12 9 บวก 4ได้13
คำถามในกระดานใครตอบได้ยกมือขึ้น
หนูค่ะหนูตอบได้ครับผมตอบได้หนูก็ตอบได้ค่ะผมตอบได้ฮะ
ก็ตอบได้ค่ะ
ผมก็ตอบได้
นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมทุกคนมันคิดเร็วกันอย่างนี้
นี่เป็นอะไรไปวันนี้ไม่แกล้งชาวบ้านเขาแล้วเหรอ
อย่ามายุ่งนะข้ากำลังเครียดอะ
อย่าคิดเลขเร็วเหมือนคนอื่นใช่ไหมล่ะเอาไหมข้าจะสอนให้
เฮ้ยพูดจริงเหรอเอ็งอย่าโม้ข้านะ
แต่ว่ามีข้อแม้นะต่อไปเอ็งห้ามแกล้งข้าและคนอื่นๆอีกสัญญาปะ
โอเคได้ต่อไปข้าจะไม่แกล้งใครอีกสัญญา
ดีมากงั้นเอ็งตามข้ามาเลยเดี๋ยวจะสอนให้
ขอบใจมากเลยเจ้าเพื่อนรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าเกลียดนะเจ้าจุกอย่าดิมันน่าอย่าแหยงโอ้ยไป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 
เป็นยังไงกันบ้างคะเจ้าแกละทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นใช่ไหมคะก็ขอให้เด็กๆฝึกฝนกันบ่อยๆแล้วก็ฝึกจดจำฝึกบวกบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะจำได้และก็ทำได้ง่ายขึ้นค่ะขอให้เราสู้ไปด้วยกันในช่วงโควิดนะคะแล้วเจอกับครูเบียร์ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้